สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องนะครับเกษตรกรพี่น้องครับผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผม
จ้า
นะครับมื้อนี้มาอยู่กับคอกควายน้องบีมเนาะครับ
แม่นจ้า
นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นะครับมื้อนี้นำมาฝากพี่น้องเขาจักโตครับ
มือนี้มีมาสองโตวน้อยๆเลยจ้าใส่มินิของเฮาเลยจ้ามือนี้
นะครับผมมื้อนี้มาฝากอยู่2รายการ
แม่นจ้า
นะครับผู้ใดกำลังมองหาควายเลี้ยงครับมื้อนี้
จ้า
ราคาพอซื้อแฮงครับพี่น้องมื้อนี้
แม่นจ้า
นะครับมาเบิ่งนะครับมาเลือกชมได้ครับมื้อนี้นะครับเอาที่ตั้งเขาครับ
จ้าที่ตั้งเขาก็อยู่บ้านกันนวลจ้าอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้า
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 082-679-1523 จ้ะเบอร์นี้ก็เป็นเบอร์โทรและเบอร์ไลน์เลยจ้ะ
นะครับสามารถ add ไลน์สอบถามเพิ่มเติมกันได้
แม่นจ้ะ
นะครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับมาเบิ้งครับกับรายการแรกนะครับตัวนี้เอารายละเอียดเพิ่นครับ
รายละเอียดตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อเจ้าไม้จ้ะ
นะครับลูกสาวเจ้าไม้
แม่นจ้ะอายุ 11 เดือน
นะครับผมตัวนี้ครับพี่น้องเบิ้ง นะครับลำตัวเนี่ยคิงมาดีเลย นะครับเพิ่งได้แค่11 เดือน
แม่นจ้ะ
นะครับผมมันสูงรายปานไหนครับ
ตอนนี้เพิ่นสูงอยู่ที่ 125 บวกลบแล้วจ้ะ
125บวกลบครับพี่น้อง
จ้ะ
เบิ้งครับผมเป็นควายที่ลำตัวลำคิงดีครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับผมอัตลักษณ์ชัดเจนเลยครับตัวนี้ที่สำคัญกระดูกคอขาใหญ่
แม่นจ้ะ
นะครับผมแข้งใหญ่ขาใหญ่ดีนะครับเล็บหนาขาใหญ่เลยครับพี่น้อง นะครับเบิ้งครับความสวยของเพิ่น นะครับตัวนี้เบ้าตามงามครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับผู้ใดมักนะครับเป็นหน้าตาสวยๆนะครับอัตลักษณ์ชัดเจน
จ้ะ
นะครับตัวนี้เลยครับผมงามๆแบบนี้นะครับผมแม่เพิ่นใหญ่บ่ครับ
แม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรจ้ะแม่เพิ่นสูง145เลยจ้ะ
นะครับพันธุกรรมมาดีทั้งพ่อและก็ทั้งแม่ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับประวัติชัดเจนเลยครับตัวนี้นะครับไปเอามาจากคอกเพิ่นเลยครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับเพราะว่าไปเห็นแม่เพิ่นอยู่เนาะครับ
แม่นจ้ะไปเห็นแม่เพิ่นอยู่จ้ะไปFC ขอมาว่าหาลูกเจ้าไม้มาให้แน่สะจ้ะ
นะครับ
ตัวนี้บิมจัดมาให้เลยจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งเลยครับแม่เพิ่นก็ใกล้สิคลอดแล้ว
แม่นจ้ะ
นะครับเพิ่นเลยแบ่งมาให้ตัวลูกเพิ่นนี่ครับพี่น้องพันธุกรรมดีๆแบบนี้นะครับผมเอาราคาครับบัดนี้
จ้ะ ราคาเปิดไว้ 35,000 บาทจ้ะ
35,000 บาท
แม่นจ้ะราคาก็ลดได้คือเก่าเลยจ้ะ
โอ้ครับพี่น้องราคาดีเลยครับผมพี่น้องต่อเอาเด้อครับ
แม่นจ้ะราคาต่อได้จ้ะ
นะครับเบิ้งครับหน้าตาสวยนะครับวงเขางามเนาะครับผมนี่
แม่นจ้ะ
เขาเปิดกว้างหน้าตาดีอัตลักษณ์งาม นะครับพี่น้องเบิ้งครับเอิกมะพร้าวแข้งขาคอขาใหญ่ นะครับผมลำโตถือว่าสมบูรณ์นะครับพี่น้องเอาจูงยางสู้พี่น้องเบิ้งครับบัดนี้
ไปลูกปะ
นะครับพาเพิ่น
ฮู้จ้ะเชื่อง
เดินเพิ่นยางสู้พี่น้องเขาเบิ้งครับ นะครับผู้ใดกำลังมองหาอยู่นะครับพี่น้องนะครับผมตัวนี้ นะครับงามๆแบบนี้สิพันธุกรรมดีๆนะครับสาวน้อยอนาคตไกล
แม่นจ้ะ
นะครับตัวนี้เดี๋ยวหมุนเพิ่นมาทางเก้ากันเลยครับพาเพิ่นยางกว้างๆพี่น้องเอาเบิ้ง นะครับพึ่งสนตะไคร้ไปไหมครับพี่น้อง
<laughs>
แต่ว่าก็จับได้จูงได้อยู่นะครับ
แม่นจ้ะจับได้จูงได้อยู่จ้ะ
เบิ้งเอาครับผมเอาทวนรายละเอียดให้พี่น้องเขาฟังจากรอบครับ
จ้ะตัวนี้เป็นลูกสาวของเจ้าไม้จ้ะ อายุ 11 เดือน กับความสูงอยู่ที่ 125 บวกลบ เปิดไว้ 35,000 บาทจ้ะ
นะครับราคาเปิดครับพี่น้องมีเท่าใดนะครับก็โทรมาคุยกันต่อรองได้
แม่นจ้ะ
นะครับสวยงามครับพี่น้องนะครับมักน้ำกันก็โทรมาครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับผู้ใดหาแบบนี้อยู่สาวน้อยจังซี่นะครับบ่ควรพลาดเลยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับเบิ้งโตเพิ่นเด้อครับพี่น้องนะครับอายุได้ซ้ำนี้ก็ถือว่ามาดีแล้ว
แม่นจ้ะ
นะครับเอาไปเลี้ยงบ่ผิดหวังครับกับอนาคตควายยักษ์ครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับสวยงามนะครับพี่น้องเบิ้งครับเอาไปเบิ้งกับรายการต่อไปครับ
จ้ะ
มาเบิ้งครับพี่น้องนะครับกับรายการที่2นะครับตัวนี้
จ้ะ
นะครับเอารายละเอียดเพิ่นนะครับ
รายละเอียดตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อเก้าเจริญจ้ะ
นะครับลูกสาวเก้าเจริญ
แม่นจ้ะ
อายุ
อายุได้ 7 เดือนจ้ะ
7 เดือนนะครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
เบิ้งเลยครับส้นสูงเพิ่นลายเป็นไดครับ
ส้นสูงเพิ่นอยู่ที่ 123 บวกลบจ้ะ
123ครับพี่น้องถือว่าเป็นควายแยกนมมาใหม่ครับตัวนี้
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
นะครับแต่ว่าลำตัวเนี่ยคิงเพิ่นดีครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ผิวนี่เป็นสีเหลืองออกดอกเล้างามเลยครับ
จ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งเลยครับ สวยงามครับผู้ใดกำลังมองหานะครับตัวนี้นะครับเป็นสาวน้อยฟันน้ำนม
แม่นจ้ะเป็นสาวน้อยฟันน้ำนมจ้ะ
นะครับ พี่น้องความเป็นตาหักเลยครับพี่น้องนะครับมาดีเลยครับลำโตเพิ่นหน้าตาสวยๆนะครับลำโตเนี่ยคิงดีนะครับสูงสี่นะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับผมราคาเขาแบ่งไว้หลายปานใดครับ
ราคาก็เปิดไว้ 29,000 บาทจ้ะ
29,000 บาทเท่านั้นครับพี่น้อง
แม่นจ้ะราคานี่ก็ลดได้ซ้ำอีกเด้อจ้ะพี่น้อง
โอ้ครับพี่น้องราคาพอเลี้ยงครับผม พี่น้องมีอะไรก็โทรมาต่อเอาเนาะครับ
จ้ะ แม่นจ้ะ
นะครับสวยงามครับพี่น้อง เบื้องหน้าเบื้องตาเพิ่นนะครับตัวนี้หน้าตางามเลยครับอัตลักษณ์ตาแต้มชัดเจน
แม่นจ้ะ
นะครับคออ่องเอิงมะพร้าวครับพี่น้องแข้งขา สวยงามนะครับผมเอาจูงยางสุพี่น้องเขาเบิ้งครับบัดนี้
มาลูกมา
นะครับเบิ้งรอบๆตัวเพิ่นครับพี่น้องลำตัวเนี่ยคิงเพิ่น
หู้จ้ะ
นะครับผม นะครับบั้นท้ายหางสวยๆครับผมนะครับกกหางเงาหางง่ายๆนะครับผม
แม่นจ้ะ
ย่างกว้างๆนะครับให้พี่น้องเขาเบิ้ง นะครับผมลักษณะท่าเดินท่าย่างเพิ่นนะครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับ ความสิงอหาหมูครับพี่น้องนะครับเห็นหมูเขาคอกจะมาแรง นะครับผมเบิ้งเอาสวยงามแบบนี้นะครับตัวนี้แม่เพิ่นใหญ่บ่ครับ
แม่เพิ่นใหญ่จ้ะแม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรคือกันเลยจ้ะ
นะครับผม งามครับพี่น้องให้เบิ้งโตเพิ่นเป็นหลักนะครับผม
แม่นจ้ะ
นี่ครับอายุเพิ่นน้อยซ้ำนี่เพิ่นมาได้แบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับ
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องเอาไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับพี่น้อง
จ้ะ
เอาไปเลี้ยงยืนคอกยืนรักเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นี่ได้สบายนะครับตรงสิ
แม่นจ้ะ
นะครับเพราะว่าแต่น้อยเพิ่นมาดีแล้วนะครับพี่น้องเบิ้งเลยครับสวยงามนะครับตัวนี้เป็นลูกสาว
ของพ่อเก้าเจริญจ้ะอายุ 7 เดือนกับความสูงอยู่ที่ 123 บวกลบจ้ะ
นะครับผมราคากับแบ่งไว้
ราคาก็เปิดไว้ 29,000 บาท
นะครับ
ราคานี่ก็ลดได้อีกเด้อจ้ะพี่น้อง
ต่อรองสอบถามกันได้เหมือนเดิม
แม่นจ้ะ
นะครับยุคไก่ยุคไก่ก็ขอให้โทรมาก่อนครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับคันไก่แน่นะครับก็คุยกันนะครับผมก็คือ
แม่นจ้ะภาคเหนือภาคใต้ก็จะมี ทักมาคุยกันได้จ้ะ
รวมส่งสู่หม่องแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าบางทีมันก็หนักค่ารถก็อาจสิ
แม่นจ้ะ
นะครับ คอยพี่น้องนะครับ คุยกันก่อนเด้อครับผม
จ้ะ
นะครับ จั่งใดก็จัดส่งฮอดหน้าคอกคือเก่าครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจคอกน้องบีมด้วยดีเสมอมาเนาะครับผม
จ้ะ
นะครับ มื้อนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับ
จ้ะ ก็ฝากติดตามคอกน้องบีมไว้นะจ้ะ
นะครับผม ควายงามราคาถูกๆ ครับมื้อนี้
แม่นจ้ะ
นะครับ นำมาฝากพี่น้อง ผู้ใดมีงบมีทุนหน่อยนะครับผม พร้อมสิเริ่มพัฒนาเอาตรงซี่ไปครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
บ่ผิดหวังในพันธุกรรมแน่นอนครับ
จ้ะ
ครับ สวยงามครับมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องนะครับ FC ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า